สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอบรมลีลา กระตุ้นชีวากระตุกความจำครั้งที่สองนะครับจัดโดยกลุ่มพลังดีและครั้งที่สองนี้เราจัดกันที่บ้านพักฉุกเฉินดอนเมือง เราเชื่อแน่ว่าลีลาจะทำให้ผู้ที่รู้สึกว่าอยากจะกระตุ้นการออกกำลังกาย ก็จะลุกขึ้นมาออกกำลังกายแต่เหนือสิ่งอื่นใดสำหรับผู้ที่เป็นสวหรือผู้สูงวัยก็จะกระตุกความจำไปด้วยเราก็เลยเชื่อว่าวิธีนี้แหละน่าจะดีและที่เราเลือกที่จะมาที่บ้านพักฉุกเฉินเพราะเราเชื่อว่าการมาลีลาครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่มาออกกำลังกายแต่มาทำความดีด้วยนั่นก็คือการร่วมบริจาคและที่สำคัญคือมารู้จักว่าบ้านพักฉุกเฉินคืออะไร สามารถช่วยใครได้บ้างถ้าวันหนึ่งเกิด เหตุการณ์กับเราหรือสมาชิกในครอบครัวหรือในสังคมที่เรารู้จักเราจะแนะนำคนเหล่านั้นมาที่นี่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมนอกจากการ เรียนลีลาแล้วเราจะพาเดินพาชมที่นี่ด้วยโดยเจ้าหน้าที่ก็จะแนะนำนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือผู้ที่มาอบรมจะร่วมบริจาคสิ่งของและเงินให้กับที่นี่ด้วยในโอกาสหน้าถ้าท่านอยากจะมาทำความดีมาได้เองเลยนะครับและวันนี้ต้องขอ ยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้ต้อนรับคุณครูวิกลับมา ร่วมงานกับเรานะครับคุณครูวินะครับ
ค่ะ ครูวินะคะวิลาสินีรัตนพิมพ์นะคะเจ้าของเพจรับสอนลีลาศวัยเกษียณเรียนง่ายๆนะคะก็ contact นะคะกับทีมกลุ่มพลังดีนะคะเวลามีกิจกรรมอะไรที่เราสามารถนะคะ support ได้แล้วก็ให้ทุกคนมาช่วยเหลือสังคมด้วยกันนะคะก็จะมาเจอกันที่กิจกรรมของกลุ่มพลังดีเนาะถึงแม้จะไม่ใช่ลีลาศนะคะกลุ่มพลังดีมีกิจกรรมเยอะเลยแล้วก็มีกิจกรรมสำหรับเยาวชนด้วยนะคะที่ หลากหลายมากๆเลยนะคะไปติดตามที่เพจพลังดีด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครูวิครับวันนี้เราจะเริ่มด้วยจังหวะอะไรครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะสมาชิกมือใหม่เราก็ฝึก begin นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะต่อด้วยชาชาตามเป้าหมายที่เราตั้งใจเอาไว้นะคะแล้วก็วันนี้มีผู้ช่วยอีกหนึ่งท่านนะขออนุญาตแนะนำครูมานะคะที่เกียรติสละเวลามาฝึก ให้กับสมาชิกวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็ท้ายการลีลาศของเราเนี่ยนอกจากไปชมกิจกรรมของทางศูนย์แล้วนะคะเดี๋ยวตอนท้ายเราจะมี swing dance ด้วยนะคะสองสามแปดตึงตึงตึงและ ถูกไหลไปที่ต้น ส่งไปที่ต้นแต่ แปลว่าทุกๆก้าวมีแรงส่งนะคะระหว่างเรากับคู่นะคะหนึ่งสองสามแปดเราส่งมาข้างหน้าหนึ่งสองสามแปดเวลาเราหมุนเราก็ส่งเราก็ส่งเราก็ส่งเหมือนกันสองสามแตะแตะขวาเรียบร้อยหรือยังเดินขาขวาหนึ่งก้าวเก้าเดินขาซ้ายหนึ่งก้าวหันมาเจอครูก่อนแล้วไปขวาลงขวาที่เดิมยังไงก็เดินหน้าถอยหลังกลับที่เดิมละได้มากเร็วนะ ตึงตึงตึง ทดสอบการหมุนหน่อยนะ เดินไปยกมือขวา โอเคปรบมือให้ตัวเอง ชัดชัดชาอ่ะเท่าเดิมตลอดเท่าเดิมตลอดถูกต้องชัดชัดชาคนหนึ่งเดินหน้าคนหนึ่งถอยหลังนะคะสลับชัดชัดเอามือลงมา มือลงมาแค่นี้อ่ะอ่ะหยุดก่อนหยุดก่อนครูให้เรามองมองตรงนี้ค่ะอ่ะ หรือเปล่าถ้าอย่างนี้ไม่ใช่เนาะอันที่หนึ่งอันที่สอง ไม่คอนเน็กแล้ว เราไม่ถอยเลยค่ะก้าวเท้านี้มา ถอนนักเรียนครูจะบอกว่าเหมือนเรารักษาลูกบอลที่มีลมอยู่ถ้าถอยปุ๊บมันหล่นแล้วนะคะดังนั้นแปลว่าถ้าสมมติพี่ก้าวเข้ามาปุ๊บลูกบอลนี้แบนไม่ได้เพราะมันมีลมอยู่ดังนั้นแรงที่เขาส่งมาคือแรงเดียวกันที่ทำให้เราถอยนะคะอ่าดังนั้นตอนเราถอยเราจะไม่ทั้งตัว พูดง่ายพูดง่ายของครูหมายว่านะคะเราหรือว่าเราแขนซ้ายขวาพยายามอยู่ที่เดิมเหมือนมีลูกบอลตรงกลางนะคะอันนี้มีลูกบอลอยู่แล้ว ห้ามชนเพื่อนอ่ะไปนะหนึ่งสองชัดชัดชัดหนึ่งแล้วสองแล้วชัดชัดชัดหนึ่งแล้วสองแล้วชัดชัดชัดเอามือลงมาที่ระดับข้อศอกค่ะไม่ต้องสูงมากไม่ต้องสูงมากอ่ะถอย หนึ่งสองชัดชัดชัด ชัดชัดชัดถอยต่อ รักษาความเร็วรักษาความเร็วถอยหลังก้าวหน้าถอยก้าวหน้า
ไปกินข้าวด้วยกันกับสมาชิกที่นี่ หลังจากนั้นเราจะบริจาคของทันที หลังจากนั้นทำอะไรต่อ เราเขาก็จะพาเดิน survey ที่นี่เนี่ยที่นี่มีเอ่ออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเราก็จะรู้จักที่นี่มากขึ้น มีบ้านพักเด็กอ่อนมีสถานที่เลี้ยงยังไงยังไงเนี่ยเผื่อบางทีอยากจะมาเองเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็มาเรียนจังหวะสวิงกันที่นี่จนกระทั่งจบรายการของเรา
ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะ กับกลุ่มพลังดีที่มาจัดกิจกรรมในวันนี้หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยมาบ้านพักฉุกเฉินใช่ไหมคะคือที่เนี่ยสมาคมส่งเสริมสถานภาพสตรีเราช่วยเหลือผู้หญิงและเด็กที่ประสบปัญหา ทุกรูปแบบในทุกรูปแบบเป็นที่พักชั่วคราวระหว่างที่น้องๆพักอยู่นะคะเราก็จะมี การดูแลโดยนักสังคมนักจิตให้ที่นี่แล้วก็มีการวางแผนร่วมกันเพราะฉะนั้นน้องๆก็จะอยู่พักที่นี่โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะสมาคมเนี่ยรับผิดชอบแล้วก็ดูแลน้องๆทั้งทางร่างร่างกายแล้วก็จิตใจฟื้นฟูให้น้องๆด้วยนะคะน้องๆก็จะมีหลายรูปแบบที่เข้ามาพักกับเราค่ะมาสอนน้องๆนะคะในเรื่องของการลีลาศเบื้องต้นนะคะทำกิจกรรมร่วมกันก็รู้สึกว่าสนุกค่ะแล้วก็ บางหลายท่านเนี่ยอาจจะเข้าร่วมกิจกรรมไม่ได้เนื่องจากมีข้อจำกัดบางบางอย่างในส่วนทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเขาอะนะคะก็เราก็จะส่งตัวแทนเข้าไปร่วมก็สนุกค่ะยินดีมากเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะสมาชิกทุกท่านที่มาในวันนี้แล้วก็ที่ไม่ได้มานะคะแล้วหรือท่านไหนที่อยากจะมาทำบุญแบบนี้กับกลุ่มพลังดีเนี่ยเราก็ยินดีค่ะแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยได้รับเงินจากการบริจาคทั้งสิ้นเลยค่ะแล้วน้องๆที่มาอยู่เนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยสมาคมรับผิดชอบทั้งหมดค่ะ คือเนื่องจากว่าการทำงานของเราเนี่ยอายุงานมันเยอะอาคารต่างๆสถานที่เนี่ยมันเริ่มชำรุดทรุดโทรมลงทีนี้ ค่าใช้จ่ายในการซ่อมแต่ละจุดเนี่ยอันนี้เป็นเป็นภาระที่ที่สมาคมต้องรับผิดชอบอย่างอย่างมากเลยอย่างอาคารเนี่ย ก็สี่สิบกว่าปีค่ะหลังคารั่วมั่งเอ่อกันสาดอะไรพวกเนี้ย รถที่จะต้องพาน้องๆไปหาหมอเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆคืออายุงานรถเนี่ยยี่สิบปี <laughs> รถตู้ของเราเนี่ยซ่อมตอนนี้ซ่อมเรียกว่าไม่คุ้มกับการซ่อม คือคือมันเป็นภาระค่ะตอนนี้ที่เราต้องดูแลอยู่ก็จะเป็นพวกนี้ค่ะ แล้วก็บริเวณสถานที่ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนะคะมันก็ค่อนข้างกว้างอันนี้ก็คือใช้การดูแลค่อนข้างสูงเนี่ยค่ะน้องๆก็จะพักอยู่ด้านล่างนี้แล้วก็ด้านบนนี้จะเป็นห้องพักของน้องๆ ที่เหลือค่ะตรงนี้จะเป็นแรกรับที่เราเอ่อรับน้องๆไว้ก็จะให้อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็ด้านนี้จะเป็นห้องให้คำปรึกษารายบุคคลเนี่ยค่ะจะเป็นห้องแรกเป็นออฟฟิศของนักสังคมนักจิตซึ่งก็จะมองเห็นน้องๆได้ไปตรงนี้แต่ว่าชั้นสองชั้นสามเนี่ยจะเป็นที่พักเหมือนกันแต่อันนี้คือ น้องๆที่อยู่พักอาศัยอยู่ระยะหนึ่งมาแล้วแล้วผ่านขบวนการไปแล้วเราก็จะให้น้องๆ ขยับขึ้นไปข้างบนค่ะแยกค่ะ บ้านเด็กที่เราแยกน้องออกมาดูแลค่ะหรือว่าเป็นเด็กที่อยู่ในความดูแลของบ้านพักฉุกเฉินตั้งแต่ตรงนี้เราจะดูแลตั้งแต่ขวบครึ่งไปจนถึงแปดขวบเก้าขวบก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วถ้าเป็นน้องเล็กเนี่ยก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งฝั่งนู้นเป็นเนอร์เซอรี่ จะเป็นเด็กเนอร์เซอรี่ที่เราดูแลอยู่อันนี้น้องๆจะอยู่กับเรายี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะคุณแม่ออกไป ทำงานข้างนอกไปติดต่องานข้างนอกหรือบางรายเนี่ยที่ยกให้เราก็อยู่ระหว่างหาครอบครัวให้ นี่ถ้าแม่แม่ยังอยู่ที่นี่แล้วก็มีมีน้องเนี่ยเราจะให้แม่ดูแลเองนะคะไม่ให้ฝาก เป็นตึกวีเทนค่ะเราจดทะเบียนในรูปบริษัทเพื่อที่จะเป็นส่วนที่หารายได้ให้เราเปิดเป็นห้องพักห้องประชุมเป็นเกสต์เฮาส์เล็กๆอะนะคะก็สำหรับคนที่มาพักภายนอกมาพักได้เลยค่ะ งานที่ให้น้องๆทำระหว่างที่พักอยู่ในบ้านพักฉุกเฉินก็คือจะเอาวัสดุที่เรามีอยู่อะค่ะมาสอนน้องๆแล้วก็ให้น้องๆทำอย่างนั้นเนี่ยก็จะเป็นเศษผ้าก็จะมาทำเป็นพวงกุญแจ ทำแล้วเราก็จำหน่ายอันนี้เราเย็บเสร็จแล้วเราก็จะสอนน้องๆปักมือปักมือเนี่ยถ้าน้องๆปักแล้วขึ้นชิ้นงานได้เนี่ยเราก็จะมีเงินให้น้องเลยเราจะคิดเงินให้น้องขายได้ไม่ได้เราไม่ได้คำนึงตรงนั้นนะคะก็คือให้เวลาที่เรามีจัดประชุมสัมมนาหรือมีตลาดนัดการผ้าเนี่ยเขาจะมีเดือนละครั้งอ้อก็จะออกร้าน เป็นจำหน่ายของพวกนี้ค่ะด้วย ดอกไม้ที่เราทำขึ้นมาแล้วก็ส่งไปจำหน่ายที่ King Power ค่ะ
เรียนวันไหนบ้างอะคะ
อันนี้เดี๋ยวจะมีมีตารางเรียนอยู่ด้านล่างอ่ะเขาจะเปิดเป็นคอร์สจะเป็นห้องจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของน้องๆสมาชิกบ้านพักฉุกเฉินนะคะให้น้องทำชิ้นงานให้สำเร็จชิ้นหนึ่งเขาก็จะเกิดความภูมิใจแล้วก็นำชิ้นงานนั้นเนี่ยมาจำหน่ายค่ะชิ้นงานชิ้นนี้ค่ะ ที่จะสอนให้น้องๆปัก ปักผ้าด้วยมืออันนี้เราจะทำเป็นพวงกุญแจก็เราได้รับเศษบริจาคเศษผ้ามาเราก็จะเอามาคิดว่าจะทำอะไรได้เป็นนำรายได้เข้าสมาคมค่ะเพียงแต่ว่าค่าปักเนี่ยเราคิดให้น้องๆเลยโดยที่เราไม่ได้คำนึงว่าจะขายได้หรือขายไม่ได้แล้วน้องระหว่างที่อยู่น้องๆก็จะมี งานเป็นชิ้นงานของตัวเองแล้วก็ พร้อมกับได้สตังค์ด้วยแล้วก็ระหว่างที่อยู่ก็สามารถที่จะเก็บสะสมไว้เรื่อยๆนะคะ แล้วเวลาที่มีกิจกรรมหรือมีงานใครเชิญเราไปประชุมสัมมนาแล้วก็ ขอไปเปิดบูธด้วยแล้วก็เอาสินค้าพวกนี้ออกไปจำหน่าย
ใน จังหวะเราจะเรียนกันนับต่อจากนี้คือจังหวะสวิงนะครับขอทุกท่านได้รู้จักกับครูอุ๋ยกับครูจ้ำเลยครับ
เขาบอกว่านะคะว่าเต้นเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีอายุยืนนะคะพี่จ้ำเคยเห็นคนที่เต้นอายุเยอะๆมาก่อนหน้านี้
มีค่ะใน สถิติของเต้นสวิงมีถึงร้อยสองเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นสถิติตรงนี้เรื่องของการเต้นสวิงเนี่ยเป็นที่พิสูจน์อย่างน้อยก็อยู่ประมาณ เก้าสิบหกอยากจะแบ่งปันว่าอันนี้เป็นเอ่อเรียกว่าพอคลายเครียดเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะ ทำให้เยียวยาความเครียดจำได้ก็คือ สวิงนะคะ
นะคะมีความสุขแล้วก็เพลงดนตรีก็น่ารักด้วยงั้นเดี๋ยวเชื่อว่าทุกคนพร้อมแล้วเรามาจับมือกันเป็นวงกลมได้ไหมคะดนตรีเนี่ยอยากจะให้ฟังดนตรีแล้วก็เอาหัวใจไปไว้กับดนตรี
ลีลาได้เลยค่ะลีลาได้เลย
โอเคอันนั้น
ผู้หญิงและชายเนี่ยจะต้องมีการสัมพันธ์กันด้วยม็อบเราถึงเรียกว่า Lindy Hop นะ
เยี่ยมเลยค่ะ โยกนะคะโดยที่ถ่ายน้ำหนักไปด้านหลังลักษณะนี้แล้ว ก็มาด้านหน้า
ทีนี้ผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเริ่มที่ด้าน
ขวา
ขวาเพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ขวาเพราะว่า right นะถูกต้องนะผู้หญิง always right นะ
Always right
ส่วนส่วนส่วน lead นะฮะก็จะเริ่มด้านซ้ายเพราะฉะนั้น rock step นะเดี๋ยวจะไปดูนะคะ
Rock step อย่าลืมย่อนะสวยค่ะ Rock step rock step มา
อ่า rock step
Rock step rock step สวยค่ะ
rock step
Rock
step
step
มากค่ะ
Step rock step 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 rock step step stop เย้
Rock step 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 rock step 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 rock step step rock step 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 rock step ย่อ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 อันเนี้ยมันคือซ้ำเท่านั้นเองเมื่อกี้แค่หนึ่งไม่ใช่แค่หนึ่ง triple step triple step rock step triple step triple step six seven eight rock step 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 rock step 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 rock step step rock step rock step step
Lead
อาจจะทำหน้าที่เยอะนิดนึงส่วน follow เนี่ยเราเคยเล่นกระจกไหมคะกระจกเรากระจกเวลาเวลาที่เราไปทางซ้ายมันก็ต้องไปทางซ้ายเพราะฉะนั้นวิธีคือเหมือนเราเล่นเป็น mirror นึกออกไหมฮะโดยการนำของ lead อ่าเช่นว่า lead ไปทางซ้าย follow ต้องไปทางทางขวาอ่านึกออกไหมฮะอ่าถ้าสมมติเราลงนี้เราก็เล่นนี้อ่าถ้าเราลงนี้ก็เล่นนี้อ่าได้
ไม่เคยเต้นลีลาศมาก่อนเลย แล้วก็สนุกสนาน แต่ว่า <laughs> ก็ตอนแรกก็มีติดติดขัดขัดบ้าง แต่พอคุณครูสอนดีมากก็เลยสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็อยากจะขอบคุณคุณครูค่ะ แบบว่าได้ความรู้ในด้านของการเต้นลีลาศขึ้นมาเยอะเลย
กิจกรรมที่ดีชนิดหนึ่งที่มีคุณครูน่ารักสอน มีความรื่นเริง ให้ความรู้ในด้านต่างๆได้ดี ดังขอขอบคุณครูที่เป็นผู้สอนนะคะ หวังว่าเราจะคงได้พบกันใหม่
จังหวะชาชามันมากเลย แล้วก็อยากแนะนำให้ทุกคนลองมาใช้ เวลาว่าง เป็นผู้สูงวัยแล้วนะคะ เขาก็แนะนำให้เรารู้จักใช้ เวลาให้มีประโยชน์เพื่อไม่ให้ อัลไซเมอร์กินนะคะท่านใดที่ประสงค์จะบริจาค เป็นเงินหรือเสื้อผ้าของใช้ตุ๊กตาหรืออะไรต่างๆนะคะ ก็ได้เลยนะ เรามาร่วมกิจกรรมกันนะคะ แล้วก็สนุกด้วยแล้วก็ได้ทำบุญค่ะ ขอบคุณมากสำหรับผู้อาสาทุกท่านที่จัดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมานะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ สุดยอด
ชวนเพื่อนๆมาหลายคนนะคะ มาร่วมทำบุญด้วยการบริจาคทั้งเสื้อผ้าและสิ่งของที่บ้านพักฉุกเฉินเรียกว่ากิจกรรมดีๆของกลุ่มพลังดีเนี่ยก็จะทำขึ้นเพื่อให้เกิดเรื่องของความร่วมมือการสร้างสังคม ให้ให้เกิดเรื่องของ เอ่อมีการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วก็ทำเพื่อส่วนรวมค่ะก็อยากจะ ชวนชวนเมื่อไหร่ที่กลุ่มพลังพลังดีได้จัดกิจกรรม แล้วก็ สื่อสารออกไปว่าขอความร่วมมือหรือขอรับการสนับสนุนในด้านต่างๆก็อยากจะให้คนที่มีจิตใจอาสาร่วมพลังแล้วก็มาทำความดีกับกลุ่มพลังดีด้วยค่ะ
ขอบคุณของครูวิครูอุ๋ย แล้วก็ครูจ้ามคุณครูมานะคะขอบคุณนะคะในกิจกรรมนี้ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากและได้มาทำบุญ ซึ่งวันนี้ได้ได้ทำบุญดีดีมากเลยค่ะ
เป็นอะไรที่แบบดีต่อใจ เพราะว่าเหมือนกับว่าเราได้เจอเพื่อนใหม่ๆได้ได้เจอเพื่อนใหม่ๆหนึ่งแล้วได้รู้หลักการของบ้านพักฉุกเฉินว่าทำอะไรเพื่อใครเพื่อสังคมอย่างไรทำให้แบบ การเต้นแบบมันรู้สึกว่ามันทำให้เราจิตใจดีสุขภาพดีขึ้น ขอบคุณมากๆค่ะ
ก็คือมาออกกำลังกายนะคะ แต่การมาออกกำลังกายที่บ้านฉุกเฉินเนี่ยนะคะ คือที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่ สตรีที่มีปัญหานะเออเราก็ได้มาช่วยกัน งานนี้เราก็มาบริจาคนะคะเอ่อจากเพื่อนๆในกลุ่มนะคะ เอาเงินมาบริจาคแล้วก็เอาเสื้อผ้าสิ่งของของเล่นของเด็กนะคะหนังสือเอามาให้กับทางร่วมกับกลุ่มพลังดีนะคะ เอามาการช่วยสังคมด้านหนึ่งนะคะแล้วก็ได้มารู้จักจิตอาสาหลายๆคนก็ดีมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาร่วมกิจกรรมในเรื่องของการอาลีลาศนะแต่จริงๆแล้วในในในกิจกรรมเนี่ยมันมันมีสิ่งที่ส่งผลให้เราได้เห็นอะไรหลายอย่างไม่เคย รับรู้เลยเห็นแต่ในทีวีเท่านั้นเองพอได้อยู่ในสถานที่นี้สิ่งแรกก็คือเราเนี่ยได้มีการมาร่วมกิจกรรมในการออกกำลังกายลีลาศทำให้รู้สึกว่าเราได้เริ่มเปิดมีสังคมขึ้นมาในอีกระดับหนึ่งซึ่งเป็นสังคมซึ่งทุกคนเนี่ยพร้อมใจกันมานะคะมาร่วมกันอยู่ตรงนี้นอกจากที่เราจะได้ความสุขในการที่เราออกกำลังกายในวัยของเรานะคะเรายังได้ เรียกว่าได้แบ่งปันนะคะนะคะเป็นกิจกรรมซึ่ง เป็นการสันทนาการทำให้เนี่ยเราได้มารวมตัวกัน และก็มามอบความอบอุ่นนะคะให้กับน้องๆที่อยู่ในบ้านของบ้านฉุกเฉินหลังนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
และนั่นคือทั้งหมดของการอบรมลีลาศ กระตุ้นชีวากระตุกความจำครั้งที่สองที่จัดขึ้นณบ้านพักฉุกเฉินผู้หญิงดอนเมืองในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าท่านสนใจอยากจะบริจาคสามารถติดต่อมาบริจาคด้วยตัวเองหรือว่าจะมาเยี่ยมชมกิจการได้แต่สำหรับคนที่สนใจอยากจะติดตามกิจกรรมของกลุ่มพลังดีนะครับเข้าไปที่เพจ Facebook พลังดีสโมสรได้เลยวันนี้ผมคนส่งสารขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์ต้องขอลาแล้วนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ